ที่ได้มาร่วมกันบำเพ็ญบุญ ในวันสงกรานต์นี้ ก็รู้สึกว่าดีใจ เพราะมาเจอแต่เทพธิดาเกือบทั้งหมดนะ เทพบุตรไม่รู้หายไปไหนนะ มาแต่เทพธิดา ที่ขันเงินก็เหมือนกันแหละเทพบุตรหายไปหมด นะ จะไปสวรรค์กันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เจอแต่เทพธิดาทั้งนั้น นะ ทีนี้ญาติโยมทุกท่านนะ ได้ผ่านพ้นอันตรายต่างๆนานามาแล้ว ที่เรียกว่าวันตรุษไทยนะ แต่ว่าเมื่ออาตมาภาพยังเป็นเด็กอายุเจ็ดขวบแปดขวบเนี่ยวันตรุษไทยเนี่ย จะไปวัดกันมากเหลือเกิน นะ ก็กำหนดว่าวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสี่ แล้วก็ขึ้นค่ำหนึ่งขึ้นสองค่ำ เดือนห้าเรียกว่าวันตรุษไทย เรียกว่าเราผ่านพ้นอันตรายต่างๆมาได้แล้ว เพราะคำว่ากรุดนี้แปลว่าข้ามข้ามพ้นอันตรายต่างๆในปีหนึ่งหนึ่ง ว่าปีหนึ่งหนึ่งนั้นเราประสบกับความสุขบ้าง ประสบกับความทุกข์บ้าง ประสบกับความไม่สบายกายสบายใจบ้าง เราได้ผ่านพ้นมาแล้ว ทีนี้มาสงกรานต์นี้ เรียกว่าวันปีใหม่ของไทยไทยตั้งแต่โบราณมา แต่ว่าคำว่าสงกรานต์นี้ มันเป็น พิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์เขา แต่ว่าเราเป็นชาวพุทธเมื่อเห็นว่าพิธีกรรมของเราเขานั้นนะมันดี นะมีคนไปร่วมกันทำบุญทำกุศล ที่วัดมากมากมากเราก็อนุวัตตาม ที่เรียกว่าวันสงกรานต์นะ ทีนี้เราผ่านพ้นอันตรายต่างๆมาได้แล้วที่เรียกว่าวันตรุษนะแปลว่าผ่านพ้นอันตราย ในปีหนึ่งหนึ่งเรามีอันตรายอะไรบ้างเรามีบุญมีกุศลอะไรบ้างนะเราก็ผ่านพ้นมาแล้ว คราวนี้มาถึงวันสงกรานต์นี้ โบราณก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ของไทยเรา นะคราวนี้คำว่าสงกรานต์นั้น แปลว่าที่สุดแห่งการกระทำซึ่งความสงเคราะห์ความดีความงามเมื่อแปลออกมาเป็นภาษาไทยแล้วอ่ะ แต่ว่าสงกรานต์นะนะที่สุดแห่งการกระทำความดี ที่สุดแห่งการกระทำความให้ถึงพร้อมโดยประการต่างๆตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา แปลว่ามาสงเคราะห์อนุเคราะห์ ต้อนรับ แก่บุคคลที่ล่วงลับไปแล้วมาทำบุญทำกุศล แล้วเราก็พยายามที่จะ ทำความดีในปีใหม่ต่อไปเพราะว่าปีเก่านั้นเราผ่านพ้นอันตรายต่างๆนานามาได้แล้ว ในสงกรานต์นั้น ตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราสงเคราะห์เข้าในศาสนาของพราหมณ์นั้น แปลว่ามาการกระทำความดีมีการสงเคราะห์มีการทำบุญทำกุศลอุทิศอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บุปการีชนของเรา เราถือเป็นประเพณีกันมาก็ดูว่า สงกรานต์ของไทยเรานี้ยังดีเหลือเกินวันตรุษที่ว่าผ่านพ้นอันตรายนั้นไม่ค่อยมีแล้ว ไม่ค่อยไปค่อยทำบุญกันอาตมาภาพก็นั่งรอเมื่อวันตรุษ แรมสิบห้าค่ำเดือนสี่ ขึ้นค่ำหนึ่งขึ้นสองค่ำ เดือนห้าเนี่ยสามวันเหมือนกัน สงกรานต์เราก็สามวันเหมือนกันนะทีนี้สงกรานต์สงกรานต์ของเราเนี่ย นะเรียกว่ามาการกระทำสงเคราะห์มาการกระทำอนุเคราะห์ แก่บุปการีชนของเราที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็มา กระทำบุญมุ่งมั่นตั้งจิตอธิษฐานว่าปีใหม่ต่อไปนี้ นะเราจะมุ่งมั่นกระทำความดีกระทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ตัวเราเอง และกระทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ญาติพี่น้องเรียกว่า เบื้องต้นหรือว่าที่สุดแห่งการกระทำความดีแห่งการกระทำความงาม ที่ อนุโลมตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนานั้น เรียกว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ ว่าหนึ่ง ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ คือประโยชน์ในปัจจุบันที่เราจะได้ มีอะไรบ้าง ประโยชน์ในปัจจุบันที่กำลังเป็นอยู่นี้เราจะได้อะไรบ้างประการแรกเราได้ศรัทธา คือความเชื่อมั่น ในคุณของพระรัตนตรัย นี่เป็นเหตุสำคัญที่สุด แล้วต่อไปเป็นผู้มีศีลสัมปทา เมื่อเรา มาทำบุญแล้วนะมีการถวายทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บุปการีชนแล้วเรียกว่าทานสัมปทาถึงพร้อมด้วยการถวายทานแก่พระภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนาและช่วยกันสงเคราะห์อนุเคราะห์แก่บุคคลที่มี ความยากจนเป็นต้นนี่เรียกว่าทานสัมปทา เราถึงพร้อมด้วยการให้ทานแล้ว แล้วต่อไปก็ศีลสัมปทา หมายถึงว่าเมื่อเราให้ทานเสร็จแล้วเราก็สมาทานเบญจศีล รักษาเบญจศีลที่เรียกว่าศีลสัมปทา ต่อไปก็จาคะสัมปทา จาคะสัมปทานี่มีอยู่สองอย่าง คือสละสิ่งที่เป็นข้าศึก ต่อความจริงใจของเรา สิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ความจริงใจของเราก็มีความโลภความโกรธและความหลง สามประการนี้แหละเรียกว่าสิ่งที่เป็นข้าศึก แก่ความจริงใจของเรา นี่เรามาสละเสียอย่า เอามาเป็นอาภรณ์เครื่องประดับจิตใจเอาศีลที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้มาเป็นอาภรณ์เครื่องประดับทางกายทางวาจา นี่เรียกว่าศีลสัมปทา แล้วต่อไปก็อัตถจริยาหมายถึงว่ามีการประพฤติมีการปฏิบัติ นะตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อประโยชน์เกื้อกูล ในปัจจุบัน นี่เรียกว่า จาคะสัมปทาแล้วต่อไปก็เรียกว่าปัญญาสัมปทา ปัญญาสัมปทานี้ นะ ดีที่สุดเลย เพราะว่าปัญญานี่เป็นเครื่องรู้พร้อม รู้ความดี รู้ความไม่ดีที่เรียกว่าความชั่วร้ายนั้น นะนี่เรียกว่าปัญญาสัมปทา เพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ ว่าปัญญาที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของเรารู้ดีรู้ชั่วนั้นเป็นคุณประโยชน์อย่างมาก เพราะว่าปัญญานั้นไม่ใช่มีไว้สำหรับหุงต้มแกงกินอย่างเดียว แต่ว่ามีไว้พิจารณาไตรกรองใคร่ครวญว่าสิ่งอะไรดีเราก็ทำสิ่งนั้นเหมือนญาติโยมทุกท่านวันนี้แหละ ที่ได้จัด อาหารภัตตาหารมาถวายพระภิกษุสามเณรแล้วก็ได้มาฟังธรรมสมาทานศีลนี้นี่เรียกว่าเป็นความดีนะเราควรประกอบไว้เพราะปัญญาของเรามีกันทุกคนอย่าใช้ปัญญาในทางที่ผิด เพราะว่าใช้ปัญญาในทางที่ผิดนั้นมันจะเกิดความเสียหายแก่ตัวเราเอง และจะเกิดความเสียหายแก่ประเทศชาติบ้านเมืองของเรานี้ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณานี้แหละประโยชน์ที่เราจะได้ในปัจจุบัน ทีนี้ประโยชน์ที่เราจะได้ในอนาคตต่อไปหมายถึงว่าเราเป็นแบบเป็นพิมพ์ที่สวยงาม ประกอบไปด้วยคุณธรรมแล้วลูกลูกหลานหลานของเราต่อไปก็จะเอาเป็นแบบอย่าง นะเป็นผู้มีคุณธรรม เมื่อเราก็ทำได้อย่างนี้แล้วนี่แหละประเสริฐที่สุดแล้วที่ว่าวันสงกรานต์มาทำความสงเคราะห์ต่อกันและกัน ขอให้ญาติโยมทั้งหลายใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาไตร่ตรองให้ถ่องแท้แล้วมันจะเกิด บุญเกิดกุศลแก่ตัวเราเองและแก่ญาติพี่น้องของเรานี้เราช่วยกันอย่างนี้แล้ว หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาก็สัมพุทธเจ้าก็จะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นอาภรณ์เครื่องประดับอยู่ในจิตใจของเรานี่แหละ เรียกว่าศรัทธาสัมปทาถึงพร้อมด้วยความเชื่อมั่น เชื่อคุณของพระรัตนตรัยเชื่อหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทำอย่างนี้แล้วได้ชื่อว่าเป็น มนุษย์ ผู้มีใจสูงสุด ผู้มีใจ สูงและอันตรายต่างๆเราก็ได้ผ่านพ้นมาแล้ว นะ มากระทำความดีต้อนรับปีใหม่ในชีวิตของเรา ให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่มีความเป็นอยู่อย่างสุขสบายเพราะว่าชีวิตนั้นเขาแปลว่าความเป็น เป็นอะไรเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ต้องมีใจบริสุทธิ์อันประกอบไปด้วยศีลห้า แล้วก็อยู่อย่างมนุษย์ มีใจสูงส่งมีใจประเสริฐมีใจล้ำเลิศมีใจอันประกอบไปด้วยเมตตามีความปรารถนาดีต่อกันและกัน มีกรุณาความสงสารเห็นอกเห็นใจแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเพื่อนมนุษย์เราประสบภัยต่างๆนานา เรามีทุนทรัพย์พอที่จะช่วยเหลือได้เราก็ช่วยเขาให้พ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนนั้น แล้วก็มีมุทิตาความชื่นชมยินดี ที่เรามีเพื่อนมนุษย์เป็นผู้มีใจบริสุทธิ์ร่วมกันกระทำความดีในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเหมือนสงกรานต์ในวันนี้นั่นแหละนะเราอนุโลม ตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะศาสนาพราหมณ์นั้นเขาถือ นะ มีเครื่องเล่าว่า บุรุษ หรือว่าสุภาพสตรี ที่อยู่ครองเรือนนะ มาโดยความสุขความสบายเมื่อผ่านวัยความเป็นหนุ่มเป็นสาวเข้าสู่วัยชราแล้ว นะก็จะแบ่งทรัพย์มรดกนั้นให้แก่บุตรแก่หลาน เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวเองจะเข้าไปประพฤติปฏิบัติธรรม นะรักษาศีลห้า มีสถานที่อยู่เป็นภูเขาใหญ่ นะ มีต้นไม้ พฤกษชาติต่างๆนานาสวยงามเหลือเกิน นะก็จะบอกลูกหลานนะว่าเราจะไปปฏิบัติธรรม รักษาศีลห้า ที่สถานที่นั้นแล้ว พวกเธออยู่ข้างหลังจงปกครองดูแล ทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้โดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วรู้จักจับจ่ายใช้สอยพอประมาณอย่าให้ขืดเคืองในชีวิตแล้วก็อย่าให้ฟุ่มเฟือยในชีวิตจนเกินกว่าเหตุสั่งลูกสั่งหลานแล้ว แล้วก็บอกว่าไม่ต้องไป เยี่ยมเรา แล้วก็จัดแจงนะนุ่งขาวห่มขาวแล้วชวนท่านก็ไปอยู่ในสถานที่นั้นแหละ นะเรียกว่าภูเขาอิสิคิลิ นะเป็นภูเขานะ ตอนแรกไม่ได้ชื่อว่าอิสิคิลิหรอกแต่ว่าเมื่อ พราหมณ์เข้าปฏิบัติธรรมนั้น บางคนก็สิ้นชีวิตในภูเขานั้น นะไม่ได้ออกมาให้ลูกหลานเห็นลูกหลานก็รู้ข่าวอย่างนั้นก็มันทำบุญทำกุศลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่บุพการีชนที่เสียชีวิตที่ภูเขานั้นแหละ เลยภูเขานั้น เขาตั้งชื่อว่าอิสิคิลิ นะแปลว่าภูเขาที่กลืนกินฤาษี ผู้ปฏิบัติธรรมนะ มีสูตรท่องอยู่เหมือนกันเลย แต่อาตมาท่องจำไม่ได้แต่ว่าอ่าน แล้วก็แปลดู ว่าที่ได้ชื่อว่าภูเขาอิสิคิลิ อิสินั้นแปลว่าฤาษี พราหมณ์ที่เข้าไปปฏิบัติธรรม คิลิแปลว่ากลืนกิน ภูเขาที่กลืนกินฤาษีปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ใครที่ได้ไปประเทศอินเดียแล้วก็เขาพาไปชมณสถานที่รื่นรม ทางรัฐบาลเขาประกาศ เป็นที่หวงห้าม ไม่ให้ใครเข้าไปทำลาย ใครไปทำลายต้นไม้ตัดต้นไม้จะถูกปรับ นะ เป็นเป็นพันๆเลยนะไม่เหมือนของเรา ตัดกันเกือบหมดแล้ว นะ ของเขารักษาไว้ดีอาตมาภาพเคยไปแล้วอินเดียเนี่ย ไปก็ ถ้าจะมีทุนทรัพย์ไปก็ไปที่สังเวชนียสถานที่ตำบลนั่นแหละ นะไปนมัสการ ที่ ประสูติที่ตรัสรู้ที่แสดงธรรมและที่เสด็จดับขันธปรินิพพานนั่นแหละไปได้แล้วจะชื่นใจโยมเอ้ย ได้บุญมากเลยแต่ว่าที่อื่นอย่าไปเลยนะ ไม่ไหวอินเดียเนี่ยนะ จังหวัดนอกนอกแล้วโอ้ยโอ้ยอย่าไปเลยเดินไปอย่างนี้ต้องมองดูให้ดีเลย ถ้ามองดูไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนะได้กลิ่นชื่นใจมาเลย นะอุจจาระทั้งนั้นเลย นะเพราะว่าเมื่อก่อนอินเดียเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ นะทีนี้อังกฤษนี่เขาเป็นคนสะอาด นะบ้านเมืองเขาสะอาดเรียบร้อย ทีนี้พวกอินเดียนั้นเลยมันเกลียด อังกฤษมาแล้วก็จะ แก้แค้นมาให้สนุกสักทีเที่ยวถ่ายเรียดเรียราดไปหมดเลย นะไม่ได้ นะทีนี้จะไปก็ได้บุญจริงๆก็ที่ที่สถานเนี่ย ที่พระ ที่พระองค์ทรงประสูติที่สวนลุมพินี นะ หนึ่งแล้วก็ที่พระองค์เสด็จออกบวชหนึ่ง ที่พระองค์ทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแล้วก็ที่เสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น ไปแล้วเราเห็นสถานที่แล้วนึกถึงพระองค์แล้วนะ ไม่มีใครที่จะ อดกลั้นน้ำตาไว้ได้หรอกแม้พระเจ้าไปก็น้ำตาไหลเลยไปเห็นรู้สึกชื่นใจรู้สึกดีใจ ทีนี้เราเป็นชาวพุทธ ได้นับถือหลักธรรมคำสอนของพระองค์แล้วนะก็ ให้กระทำไว้ในใจว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี้เป็นผู้ประเสริฐที่สุด เป็นพระอรหันต์ที่สุดนะพร้อมกับพระอัครสาวก เนี่ยอัครสาวิกา ในสกรเทวได้เป็นญาติกับพระศาสนาจริงๆนั้นถ้าเป็นผู้ชายนะก็ได้เป็นพระโสดาบันขึ้นไป นะเรียกว่าอริยสาวก จะเป็นเพศคฤหัสถ์ก็ตามเป็นเพศ สมณะ ในพระพุทธศาสนาก็ตามถ้าได้ปฏิบัติถึงชั้นนั้นแล้วก็จะได้เป็นพระอริยสาวก และสุภาพสตรีก็เหมือนกัน น่าจะได้ปฏิบัติถึง โสดาปัตติมรรคแล้วก็ได้ชื่อว่าอัครสาวิกา นี่แหละเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ที่ญาติโยมได้ ไหว้พระแล้วกล่าวถึงว่า จัดเป็นสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ นั่นแหละสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ถ้าไม่ได้ สี่คู่จัดเป็นสี่แปดบุคคลนั้นแล้วยังไม่ได้เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ทั้งสุภาพบุรุษ ทั้งสุภาพสตรีนั่นแหละ ถ้าใครทำได้แล้วก็นั่นแหละเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริงแล้วญาติโยมที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา นามาสมาทานศีลมาฟังธรรมในวันพระแปดค่ำนี้ไม่ได้เป็นสาวกหรือไงได้เป็นเหมือนกันแต่ว่าเรากำลังเตรียมกายเตรียมวาจา และเตรียมจิตใจ จะยกขึ้นสู่ความเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนา จัดเป็นสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษนั่นแหละ ผู้ชายก็เรียกว่าอัครสาวก สุภาพสตรีก็เรียกว่าอัครสาวิกาก็ในญาติโยมเตรียมใจนะ เตรียมอย่างไรเตรียมสมาทานเบญจศีล ห้า เบญสมาทานศีลแปด สมาทานศีลอุโบสถ รักษาศีลให้เรียบร้อยอย่าให้ด่างพร้อยนะ วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง เดือนหนึ่งแปดครั้งเนี่ยนะเราเตรียมกายเตรียมวาจาและเตรียมจิตใจยกระดับจิตใจขึ้นสู่ความเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนานั่นแหละได้เป็นอัครสาวก ผู้ชายสุภาพสตรีก็ได้เป็นอัครสาวิกาคนแรกในพระพุทธศาสนาก็คือนางวิสาขานั่นแหละ นะเป็นอัครสาวิกาคนแรกเลยในพระพุทธศาสนา นางวิสาขานะอายุมาก เมื่อท่านจะ สิ้นชีวิตไปนะอายุ ร้อยยี่สิบปี อยู่ได้คราวนี้โยมก็จะมาทานศีลห้าสมาทานศีลแปดกันนะ อยู่ให้ได้ร้อยยี่สิบปีเท่านางวิสาขาอัครสาวิกาคนแรกในพระพุทธศาสนาไหวหรือเปล่าละโยม โอ้ยเท่าแต่รักษาศีลห้ารักษาศีลแปดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งก็กลุ้มใจแล้ว นะแต่ต้องพยายามนะโยที่วิริยะ ความเพียร นี่แหละเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่พระองค์ตรัสไว้ ว่าสุภาพบุรุษ สุภาพสตรีที่จะได้เป็นอัครสาวกได้เป็นอัครสาวิกานั้นต้องใช้ความเพียร ประการแรกเพียรพยายามละสิ่งที่เป็นบาป เป็นอกุศลจะไม่ทำสิ่งที่เป็นบาปเป็นอกุศลอะไร นะญาติโยมก็นึกเอาเองอาตมาไม่ต้องบอกว่าสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ความจริงใจของเรามีความโลภความโกรธความหลงและสำคัญที่สุดมันคอยปิดกั้นจิตใจของเราไม่ให้บรรลุความดีได้ นะ ก็มีเรื่องเล่าไว้ว่าสุภาพสตรีสองคน อายุประมาณเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ ญาติโยมเอ่ยกล่าวไว้ในธรรมบทคาถา คนหนึ่งเป็นผู้มีศรัทธา เป็นผู้มีใจเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย แต่ว่าอยู่ไกลเหลือเกินจาก พระเชตวัน วิหารที่พระสัมที่ นายเช อนาถบิณฑิกัสสะอนาถบิณฑิกัสสะเศรษฐีสร้างถวายเรียกว่าเชตวัน นะเจ้าของชื่อว่า เจ้าเชษ แต่ในสวนนั้นเป็นที่รื่นรมมีไม้ไผ่ ไผ่ที่ไม่เป็นหนามอ่ะมีกอและรื่นรมเหลือเกิน เนี่ย เศรษฐีอนาถบิณฑิกัสสะนะต้องการที่นั้น แต่ในเจ้าเชษเป็นเจ้าของสวนก็บอกเอาถ้าท่านเศรษฐีต้องการแล้วก็ให้เอากหาปณะนะ นะ เงินอินเดียกหาปณะก็เท่ากับสี่บาทเงินไทยปัจจุบันนี้แหละ ให้เอาเงินนั้นมาปูให้เต็มพื้นที่แล้วเอาไปเถิด โอ้ในเศรษฐีอนาถบิณฑิกัสสะนั้นมีทรัพย์ มากเป็นคนรวยมาก นะแปลกเหมือนกันละอินเดียนี่ที่คนรวยก็รวยจนเหลือเฟือ นะที่คนจนก็จนเสียอย่างน่าดูเลย เศรษฐีก็ให้เอาก็หาปานะและไปปู ในพื้นที่นั้นแหละ และได้ยังอยู่เกรดหนึ่ง เกรดหนึ่งก็เท่ากับสิบห้าวา กว้างสิบห้าวายาวสิบห้าวาเกรดหนึ่ง นะมาตราของอินเดีย ยังอีกเท่านั้นแหละเจ้าเศรษฐีเห็นว่าโอ้เศรษฐีนี่มีศรัทธาจริงๆนะ เลยก็มาขอเอาพอแล้วพอแล้วเท่านั้นพอแล้วเชื่อใจแล้วว่ามีศรัทธาจริงๆนะแต่ว่ายังอีกเกรดหนึ่งเขาขอ เจ้าเชษขอ ขออะไรขอให้เอาชื่อของเขาไปเพื่อจะได้มีชื่อในการซื้อที่เหมือนกัน นะ ชื่อว่าเชตวัน สวนของเจ้าเชษ นั่นแหละ เป็นคน กรณี นะยังอีกเกรดหนึ่งนะก็เอา ยกให้ผลประโยชน์แก่อนาถบิณฑิกะเศรษฐี มาแล้วจนเจ้าเชษ อาตมาภาพก็ไปแล้ว ในก็อินเดีย แต่ว่าไปนั้นเขาไม่ ได้ออกทุนทรัพย์อะไรเองเราเพราะไม่มีตังค์ มันเอาตั้งสามหมื่นต้องเคยไปอ่ะ ตังค์จะซื้อปูนป้ายครูกินมาก็ยังไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ ไปเลยแต่ว่าทางกรมการศาสนาเขาคัดเลือก ว่าเออ ท่านเป็นอาจารย์สอนบาลีมา สี่สิบปีแล้ว แล้วก็เป็นกรรมการตรวจบาลีมาสามสิบปีแล้ว แล้วก็ เป็นอาจารย์สอนอยู่วัดขันเงินไม่ได้ไปไหนเลยอยู่มาสี่สิบปี เลยกรมการศาสนาเขานี่มาได้ไปก็ได้ไปแล้วรู้สึกดีใจเหมือนกันเลยโยมนี่อานิสงส์ที่เราได้ นะบำรุงพระพุทธศาสนานะในโยมจะไปก็เตรียมตัวไว้นะนะเตรียมปัจจัยไว้นะสามหมื่นนึงนะโยมนะแล้วก็ได้ไปเลยนะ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 ในแหละสวนเจ้าเทศเลยนะ เศรษฐีอนาถบิณฑิกัสสะเป็นผู้สร้าง นะพระวิหารชื่อว่าเชตวัน และนางวิสาขาก็ไม่ย่อยเหมือนกันสร้างบุพพาราม นะอยู่ทางทิศตะวันออกของ เมืองที่เศรษฐีสร้างที่เชตวันนั่นแหละสองคนนี้ นะอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็เป็น พระอริยวสาวกคนแรก นางวิสาขาก็เป็นอัครสาวิกาคนแรกสองคนนี้จำชื่อไว้เถิดนะเขามีบุญคุณต่อพระพุทธศาสนาอย่างมาก นะ สองคนนี้ในนี้เรานะ นะทำไปเถิดบุญกุศลนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุและภิกษุณี พวกเธอนั้นอย่ากลัวบุญคำว่าบุญนี้คือความสุขใจความสบายใจนะได้ทำบุญแล้วทำบุญกับสามเณรได้ไปสวรรค์นะโยม ทำบุญกับพระอรหันต์ได้ไปนิพพาน นี่เขากล่าวไว้อะ ทำบุญกับสามเณรได้ไปสวรรค์นะบางคนไม่อยากทำบุญกับสามเณรนะ ทำบุญกับสามเณรได้ไปสวรรค์เลย แต่นี้ทำบุญกับพระอรหันต์ได้ไปนิพพานนะ แต่นี้จะทำบุญกับสมภารเจ้าวัดวัดเจริญ นะโดโยมโดที่วัดประสาทนิกรเลยนะเจริญขึ้นปิดหูปิดตาเลยเพราะญาติโยมมาทำบุญกับท่านสมภารแต่เลือกสมภารที่ดีๆหน่อยนะโยมนะเออเลือกสมภารที่ไม่ดีเดี๋ยวจะเป็นบาปออกข่าวเมื่อคืนเนี่ย โอ้